อ่าโดยการเข้าไปในช่องนี้เข้าไปด้านไหนว่าอ่าด้านนี้นะคะนี่เลย และเราก็จะพบสิ่งนี้นะทุกคนโอ้โห
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราจะพาไปตามหาความลับกันต่อนะในเมือง Brookhaven นั่นเอง ทุกคนเห็นหน้าปกไหมนี่ค่ะพี่นิวเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปตามหาสิ่งนี้นะคะเหมือนกับว่ามันเป็นประตูใหญ่ๆนะทุกคนเนี่ยที่พี่นิวชี้เมาส์ไปนะตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงแต่ที่รู้คือเราจะไปตามหามันกันนะงั้นเราเนี่ยเข้าไปดูกันว่าพี่นิวจะตามหามันเจอหรือเปล่านะคะในเมือง Brookhaven ไปเล่นกันเลยค่ะอย่างที่บอกทุกคนนะคะว่าวันนี้เราจะมาตามหาความลับในเมือง Brookhaven กันต่อนะเพราะว่ามันก็ได้มีการอัปเดตใหม่นั่นเองถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์สดพี่นิวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะพี่นิวก็จะพาทุกคนเนี่ยไปตามหาความลับส่วนหนึ่งอะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาตามหาความลับกันต่อนะเดี๋ยวเรานะลองเดินไปที่ร้านหนังสือกันนะคะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าความลับมันเนี่ยถ้าเกิดเรากระโดดขึ้นไปตรงนี้ฟึบนะคะเราก็จะเจอหนังสือนะคะซ่อนอยู่อ่าแล้วพอเราคลิกที่หนังสือมันก็จะมีเสียงประหลาดออกมานะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ได้หนังสือมาแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราไปที่นะคะโมเตลนะคะหรือว่าโรงแรมเพื่อไปทำการเปิดห้องนั่นเองนะพอเราแบบว่าไปทำการเปิดห้องปุ๊บนะคะแล้วเราก็ทำการเปิดห้องฟึบนี่ค่ะแล้วห้องของเรามันก็จะกลายเป็นห้องเก่าๆแบบนี้นะคะสภาพแบบว่าดูทรุดโทรมมากๆเนื่องจากเราไปหยิบหนังสือเล่มนี้มามันเลยทำให้ห้องโรงแรมของเรากลายเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีความลับซ่อนอยู่ในห้องนี้เหมือนกันนะทุกคนความลับที่ว่านั้นนะนี่เราต้องเดินมาตรงนี้นะต้องเดินมาตรงโต๊ะตรงนี้นะอ้าวมีใครมาส่องบ้านเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นน้องแฟนคลับเรานะนี่บอกรักพี่นิวด้วยมาต่อกันที่ภารกิจของเรากันเลยดีกว่านะคะนี่โดยการที่เรานะต้องทำการคลิกหยิบสมุดเล่มนี้ขึ้นมาฟ้าบหยิบขึ้นมาเลยนะนี่แล้วพอเราเปิดเข้าไปอ่านก็ไม่มีอะไรนะพอเราหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาใช่ไหมทุกคนเราก็วางหนังสือแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราก็เดินมาที่รูปภาพตรงนี้แล้วเราก็ทำการกดที่รูปภาพเปล่าๆตรงนี้เลยนะคะเนี่ยแล้วมันก็จะมีเสียงประหลาดออกมาอีกแล้วนะคะหลังจากที่เรานะคลิกที่รูปภาพแล้วให้เราเดินมาที่หัวเตียงตรงนี้นะคะพอเราเดินมาที่หัวเตียงตรงนี้จะเห็นว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ก็ไม่รู้นะคะให้เราทำการคลิกนะคะนี่ค่ะก็จะมีเสียงประหลาดออกมาอีกแล้วแล้วมันก็จะมีแสงสว่างขึ้นมาตรงนี้อ่าหลังจากนั้นนะให้เรานะคะกลับไปที่ตรงถ้ำแห่งความลับนะตรงปั๊มน้ำมันนั่นเองนะคะโดยการที่เรานะต้องมาแบบว่าถ้ำแห่งความลับตรงนี้นะคะแล้วเราก็เดินเข้าไปเปิดประตูตรงนี้นะคะพอเราเดินเข้ามาจะเห็นว่าแล้วเราก็เดินเข้ามาตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามันมืดมากเดี๋ยวขอเอาไฟฉายออกมาก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็เดินมาเดินมาอู้หูแล้วเราก็มาเจอกับกล่องอะไรก็ไม่รู้นะขอรับนี่ค่ะเป็นกล่องอะไรเนี่ยเขียนว่า เอเจนซี่หน่วยงานนะคะมันเป็นโลโก้ที่เราเนี่ยเห็นเต็มเมือง Brookhaven เลยนะคะอ่ะเอาล่ะทุกคนจะบอกว่ามันมีคำว่า Top Secret นะคะหรือว่าความลับขั้นสูงสุดนะหรือว่าความลับสุดยอดอยู่ในนี้มันคืออะไรอ่ะหลังจากนั้นนะทุกคนเรานะคะก็ต้องทำการเอาค้อนนะเอาค้อนออกมาแบบนี้นะแบบนี้นะเอาค้อนออกมานะคะแล้วเราก็ถือค้อนไว้แล้วก็เปลี่ยนท่าทางเป็นแบบว่าอันที่สองนะคะแล้วเราก็ทำการทุบมันนะคะทุบมันไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่ากล่องมันจะแตกนั่นเองนะคะทุกคนเราก็ทำการทุบกล่องไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ากล่องมันจะหายไปทีละกล่องอะไรแบบนี้นะทุกคนซึ่งมันก็เอ่อใช้เวลานานพอสมควรนะคะกว่ากล่องมันจะหายไปทีละกล่องตอนนี้มันหายไปแล้วกล่องนึงนะที่มันอยู่ตรงนี้อ่ะก็เหลือกล่องนี้แหละค่ะที่แบบว่าเราทำการทุบเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมหายไปอ้าวหายสักทีสิหายไปจงหายไปรู้สึกว่าตอนนี้นะเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะคะเอาไปไปมามาเหลือกล่องสุดท้ายเฉยเลยมันเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยเอาเรียบร้อยนะทุกคนแล้วมันก็จะขึ้นแสงสว่างแบบเมื่อกี้นี้มานะคะพร้อมกับมีเสียงประหลาดขึ้นมาหลังจากที่เราทำการทุบกล่องหมดแล้วเราก็ทำการออกไปจากตรงนี้กันนะนี่ออกไปจากเอ่อถ้ำบังเกอร์นี้เลยนะคะออกไปโลดแล้วเราก็ทำการวิ่งไปตรงนู้นเลยอ่ะวิ่งตามมานะบอกใครบอกตัวเองแหละให้วิ่งตามมานะแล้วคราวนี้นะเราก็วิ่งเข้ามาในนี้เลยแล้วเราก็จะพบสิ่งมหัศจรรย์นะคะอ่ะโดยการเข้าไปในช่องนี้เข้าไปด้านไหนว่าอ่ะด้านนี้นะคะนี่เลยแล้วเราก็จะพบสิ่งนี้นะทุกคนโอ้โหมันคืออะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามันเป็นประตูที่ใหญ่มากเลยนะคะอุ้ยสุดยอดอ่ะเก็บไฟฉายก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนนะโอ้โหนี่มันอะไรกันล่ะครับเนี่ยอ่ะลองเข้าไปนะว้าว ว้าว โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนนี่มันเป็นประตูนะประตูอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งมันมีน้ำนะคะมีน้ำอยู่ข้างในแบบนี้เราสามารถเข้าไปแหวกว่ายได้เลยนะคะมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลยแล้วนี่คืออะไรตรงนี้คืออะไรเรามาดูกันสามารถกดได้ด้วยนะคะอ่ะกดแล้วกดแล้วมันก็เอ่อก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะหรือยังไงจะสังเกตว่ามันจะมีเสียงประหลาดประหลาดแบบนี้นะคะ ออกมาทุกวินาทีเลยนะทุกคนเนี่ย อะไรกันล่ะเนี่ยมันดูหลอนมากเลยนะคะอ่ะเราลองว่ายเข้าไปเหมือนเดิมนะเนี่ยและที่สุดเราก็ได้ค้นพบประตูแห่งความลับนะคะในเมือง Brookhaven เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งไอ้เจ้านี่มันคือปุ่มอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเจ้าสิ่งนี้ที่เราค้นพบนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งที่หน่วยงานในเมือง Brookhaven ได้ทำการคิดค้นแล้วก็ผลิตมันขึ้นมาเพื่อทำการกำจัดเอเลี่ยนนอกโลกเอ้าแล้วก็ว่าไป <laughs> พี่นิวว่าเราเนี่ยออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะคะก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้คนเดียวด้วยมันก็จะดูหลอนๆหน่อยนะคะซึ่งตรงนี้นะเราก็สามารถออกได้นะนี่เราก็ออกมาตรงนี้เลยทุกคนนะฮะออกมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้นั่นเองเอาแหละต่อไปนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่นิวพาไปดูตรงหุ่นไล่กาดีกว่านะคะเราจะไปดูตรงหุ่นไล่กากันโดยการมาที่ฟาร์มตรงนี้นะคะนี่อันดับแรกเลยนะเราเนี่ยต้องทำการไต่ขึ้นไปบนนี้ก่อนนะนี่แล้วก็ไปตรงเสาตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะค้นพบกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่นิวก็เรียกไม่ถูกนี่ค่ะตรงนี้นะคะนี่มันก็จะเป็นแบบว่านูนๆขึ้นมาตรงไม้ตรงนี้นะคะพอเรามาเจอตรงนี้ปุ๊บนะเราก็เดินไปที่หุ่นไล่กาตรงนี้เลยนะมันก็จะมีหุ่นไล่กายืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้พี่นิวอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะคะก็คือเซิร์ฟส่วนตัวนั่นเองเราก็ปรับเวลาเป็นสักเอ่อหกโมงเช้าแล้วกันนะแบบนี้หลังจากนั้นนะเราก็ทำการเอาเสียมนะเอาเสียมออกมาแบบนี้อ่าเอาเสียมมาปุ๊บก็ถือเสียมนะคะเราจะเห็นว่าตรงนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นไม้ไม้นะร่วงอยู่เราก็แบบว่าเอ่อทำการขุดมันนะคะอ่าทำการขุดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมเราต้องมาทำการขุดมันด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย <laughs> เพราะว่าในนี้อาจจะมีนกซ่อนอยู่ก็ได้นะคะเหมือนกับว่ามีเสียงนกร้องขึ้นมานะคะอ่าแสดงว่าเราใกล้จะเจอนกแล้วใช่ไหมมันจะมีนกโผล่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราก็ต้องมาลุ้นกันจะมีไหมนะจะมีนกหรือเปล่าตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะก็มาดูกันว่านกมันจะมาตอนกี่โมงแต่เมื่อกี้พี่นิวได้ยินเสียงนกนะคะเออจะว่าไปตอนนี้เราก็ขุดมาประมาณหนึ่งชาติแล้วนะนกก็ยังไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นเลยอะ่ะเจ้านกจ๋าได้โปรดเถอะจ้าโผล่มาให้เห็นสักหน่อยเพราะว่าในเมือง Brookhaven แทบไม่มีนกเลยเนี่ยเราอยากเห็นนกเป็นบุญตาจะมีนกปรากฏตัวให้เราเห็นหรือเปล่านะนกจ๋านกเอ้ยมาแล้วทุกคนนี่ไงนกมาแล้วนะคะนี่อุ้ยน่ารักเชียวนะเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าพอนกปรากฏตัวออกมานะไอ้ตรงพื้นเราอะมันก็เหมือนกับว่ามีเศษๆขึ้นมาเต็มเลยนะเนี่ยมันปรากฏตัวออกมาตอนประมาณแปดโมงกว่าๆนะคะอ่าอ่าแล้วตอนนี้นกก็หายไปแล้วนะคะโอ้โหนกหายไปอย่างว่องเลยนะมันบินหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ้าวอยู่ตรงหุ่นไลกาหรือเปล่าก็ไม่มีนะเนี่ยนกหายไปแล้วเจ้านกไม่นะนี่แกมาให้ฉันเห็นแค่แป๊บเดียวเองเหรอแล้วเจ้านกของเราก็ไปแล้วไม่นะฉันยังไม่ทันได้จับตัวแกเลยแกหายไปแล้วเจ้านกเอาละค่ะทุกคนวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนนะคะเข้ามาหาความลับใหม่ๆนะคะในเมือง Brookhaven ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราจะไปเจอสิ่งสิ่งนั้นในเมือง Brookhaven นะคะซึ่งมันเป็นประตูอะไรก็ไม่รู้เหมือนประตูน้ำนะไม่ใช่ประตูน้ำที่ขายเสื้อผ้านะ เป็นประตูที่มันมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครอยากมาพิสูจน์นะคะว่ามันมีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอยากมาเห็นกับตาก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะพี่นิวไม่แน่ใจว่ามันมีแต่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี หรือเปล่านะคะถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟธรรมดาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะมีหรือเปล่านะทุกคนก็ต้องลองเข้ามาพิสูจน์กันนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะวันนี้สนุกมากเลยกับการได้มาหาความลับในเมือง Brookhaven ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเราลองกลับไปที่เดิมนะดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยไอ้เจ้าประตูน้ำตรงนั้นนะตอนนี้นะพี่นิวก็วิ่งกลับไปที่เดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันยังอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่านะเอาก็ยังอยู่นะทุกคนโอ้โหเราก็ทำการเล่นดีกว่านะนี่ค่ะว่ายข้ามไปข้ามมาแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยถึงแม้ว่าบรรยากาศมันจะดูหลอนไปหน่อยนะเวลาเราอยู่คนเดียวนะคะเราก็ทำการวิ่งว่ายข้ามไปข้ามมาแบบนี้โอ้โหสนุกจุงเบยอ่ะหัวติดเลยทีเดียว
High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lives.